จากข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้านะคะ เตือน 27-31 พฤษภาคมนี้ ไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เตือน 27-31 พฤษภาคมนี้นะคะ ไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศช่วงวันที่ 27-31 พฤษภาคม 65 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกียทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรง มีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากสำหรับชาวเรือ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะคะ และสามารถติดตามข้อมูลประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ หรือที่ www.tmd.go.th หรือที่ 023994012 ถึง 13 และ 1182 นะคะ อัปเดตจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เตือน 27-31 พฤษภาคมนี้ ไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ในภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้